สวัสดีค่ะฉันสำราญภูธไม้เป็นคนจังหวัดสระแก้วค่ะเป็นคนป่วยสโตรกค่ะ ป่วยมา6 ปีแล้วก็ทุกข์ทรมานมากเพราะเป็นเสาหลักของครอบครัวปัจจุบันนี้แม่สำราญมีสุขภาพดีเหมือนมีชีวิตใหม่ จากผลิตภัณฑ์ไลออนมอค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนะครับคุณแม่
นี้แม่จะไปไหนมาไหนขับรถได้อย่างสบายเลยค่ะ
สำราญนะครับครูท่าไม้ครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ดูสภาพคนที่ป่วยติดเตียงมา6 ปีนะครับ ไม่สามารถทำอะไรได้เลยมา6 ปี
เอาปล่อยแม่วิ่งมาเลย
นะ
ปรบมือดังๆครับ เป็นกำลังใจกับคุณแม่นะครับ
โอ้โห คุณแม่สำราญภูธไม้นะครับเดี๋ยวคุณแม่ เล่า แนะนำตัวเองนะครับแล้วก็เล่าว่าเมื่อก่อนแม่ป่วยเป็นโรคอะไร นะครับ
สวัสดีค่ะมหาเศรษฐีทุกท่านดิฉันสำราญภูธไม้ค่ะเป็นคนจังหวัดสระแก้วและเป็นทีมงานของทีมบุรพาค่ะ ฉันเป็นสโตรก ก็6 ปีค่ะแต่จริงๆก็ไม่อยากจะเป็นหรอกนานขนาดนั้นไม่ใช่6 วัน แต่ภัยเงียบเขาไม่ได้บอกหรอกว่าเป็นเท่านั้นเป็นเท่านี้ปกติฉันเข้มแข็งนะคะแต่หมอเขาบอกว่าฉันเป็นความดันสูงฉันบอกว่าสูงเท่าไหร่ไม่สนใจหรอกจะกิน ฉันอยากแบ่งปันสิ่งหนึ่งว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงตรงนี้ได้ควรจะหลีกเลี่ยงฉันต้องขับรถไปทำงานเพื่อสร้างบ้านด้วยตัวเองเพราะฉันเป็นเสาหลักของครอบครัว ฉันกิน กาแฟหัวละ5 บาทเช้าเขียวค่ะสายๆหน่อย3 โมงแดงค่ะ เที่ยงนี้กาแฟกระป๋องแดงค่ะ ประมาณบ่าย 3กระป๋องเขียวค่ะ เพราะว่า3 ทุ่มยังอยู่ไปหารับจ้างเขาอยู่เลยค่ะ
วันละ6เลยนะน่ะ
6ค่ะ
ทำไมแม่ต้องกินเยอะขนาดนั้น
เราต้องทำงานขับรถค่ะขับรถเพื่อได้เงินมาเอาสร้างมั่นใจในชีวิตอยากมีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็อยากสร้างบ้านสักหลังเล็กๆสักหน่อยแต่ว่า200,000มันได้แค่หลังคากับพื้นเท่านั้นเองนอกนั้นต้องหาเอาเองฉันต้องใช้ชีวิตแบบต้องขับรถกลางคืนค่ะ กลางวันก็ได้หรอก1,000 กว่าบาทมาซื้ออีบ็อกกลางคืนทำไงกลางคืนก็ต้องทำกันรับจ้างกลางคืนแล้วก็คืนหนักกว่าค่ะ2 ทุ่มเขียวๆค่ะ พอดึกๆหน่อยแดงๆค่ะรวมแล้วทั้งกลางวันกลางคืนฉันไม่รู้เลยค่ะ
เลยทำให้แม่ เริ่มมีอาการเจ็บป่วย
เริ่มแขนชา แล้วก็ขาชาแล้วก็หัวนี่ก็เริ่มชา แบบไม่รู้เลยว่ามันชาแบบไหนจะรู้อย่างเดียวตังค์เท่านั้นค่ะ
ไม่ยอมหยุดด้วย
ก็ ไม่ค่ะไม่ยอมหยุดค่ะ
รู้ว่ามีอาการแต่ไม่ยอมหยุดไปหาหมอบ้างไหม
ไปค่ะ
หมอบอกว่า
เขาบอกว่าคุณป้าเป็นอะไรรู้ไหมฉันบอกไม่รู้หรอกรู้แต่เงินเขาบอกว่าความดันสูงนะตอนนี้สูงก็จัดยามา เขาก็จัดยามาให้ค่ะประมาณสัก10 กว่าเม็ดนี่แหละ แล้วบังเอิญฉันไม่ชอบหมอแล้วเขาต้องไปเป็นวันๆใช่ไหมคะโอ้ยนนบ่าย 3ถึงจะได้ยามาอีกนิดนึงแล้วฉันก็ถามหมอว่าหมอถ้าฉันกินหมด10 เม็ดฉันต้องมาอีกไหม หมอเขาบอกอย่างมีความสุขกับฉันเลยโอ้ฉันถูกมากเลยอยากมาก็มาไม่อยากมาไม่ต้องมา ฉันก็เลยไม่ต้องไป
ก็เลยไม่ไปเลย
ไม่ไปค่ะ สรุปแล้วฉันก็วิ่งรถมั่งขายของหน้าโรงเรียนมั่งวิ่งรถมั่งขายของเนี่ยโอ้ยฉันมีเงินเยอะค่ะเหรียญ
ไอ้ผลที่แม่ไม่ไปหาหมอมันเกิดอะไรขึ้นกับแม่ทีนี้
ไม่ไปหาหมอหมอพูดไม่พอค่ะ
อ๋อแล้วคราวนี้มันเกิดอะไรต่อหลังจากที่เริ่มมีอาการหนักขึ้นหนักขึ้น
พอไปหาหมอไม่ไปหาหมอเสร็จแล้วก็ได้เหรียญบาทได้เยอะขอเล่านิดนึงเหรียญบาทเหรียญ5กดเป็นกระป๋องแล้วค่ะแล้วใครเงียบที่เราไม่รู้เลยคืออะไรปกติตอนเย็นนั้นก็อาการดีนะคะเวียนหัวเฉยๆก็ขอเข้านอนแต่หัวค่ำ แต่ประมาณ3 ทุ่มนี่ค่ะ ไม่รู้เป็นไงค่ะปากมันชามือมันก็ชาพอดีมีคนโทรศัพท์มาฉันก็เอามือข้างซ้ายไปเอื้อมเนี่ยมันก็ไม่ได้ ปากนี่เบี้ยวหมดลิ้นนี่จุกปากค่ะปากเบี้ยว แล้วก็ แขนก็ทุกข้างนี้จะงอเลยค่ะมันงอค่ะแล้วก็ไม่รู้ตัวแต่ว่าพอเช้าเขามาปลุกหลานมาปลุกขอตังค์ไปโรงเรียนเขาบอกยายไปเลยปากเบี้ยวขนาดโอ้ยลิ้นก็จุกด้วยอะไรเนี่ยอ๋ออย่าพูดเล่นไม่จุกยายสวยอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วลูกสาวเขาก็มาดูไม่รู้ว่าโอ้โหแม่ทำไมแม่ปากบิดขนาดนี้แล้วลิ้นก็จุกออกมาอย่างเงี้ยแล้วพอถึงตอนนั้นพูดไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ พูดไม่รู้เรื่องรู้อย่างเดียวเข้าไปส่งโรงพยาบาลค่ะ พอมาส่งโรงพยาบาลสระแก้วของเราดีนึงนะคะว่าถ้าเราไม่เป็นอะไรเยอะอย่าไปโรงพยาบาลอย่าคิดว่าหมอเป็นมิตรกับเราค่ะฉันไปตั้งแต่3 โมงเช้าค่ะ ไปตั้งแต่3 โมงเช้า เอาฉันเสียบน้ำเกลือห้อยอยู่ตรงนั้นแหละค่ะก็ส่งไปประมาณบ่าย 2 เขาว่า
เขารักษาให้อยู่ก็เสียบน้ำเกลือไว้ให้อยู่
เสียบเอาไว้ พอประมาณบ่าย 2เอาไปเข้าอุโมงค์ใส่เข้าไปหมอก็บอกว่าป้าโชคดีนะที่ป้าไม่แตก ฉันเงยขึ้นมามึงเอ้ยมึงเป็นกูเลยสิ กูก็ไม่อยากเป็นหรอกไม่แตก
จะเล่นหมอ จะเล่นหมออย่างเดียวเลยเนี่ย
ค่ะก็เลยขออย่างเดียวว่าอย่าพูดว่า ฉันอยู่นอนอยู่โรงพยาบาล15 วันฉันอยากบอกทุกคนว่าอย่าปล่อยให้มันเป็นก่อนค่อยไปรักษามิตรภาพของเรากับหมอไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ หมอมาบอกฉันว่า เอ้าป้าจะนอนทำไมล่ะ หมอใหญ่นะ
หลังจากรักษามาอยู่โรงพยาบาลเท่าไหร่
15 วัน
15 วันนะครับหมอพูดว่ายังไงทีนี้
กายภาพ จะรักษาทำไมนักหนาล่ะป้าผมจะบอกอะไรให้นะ ไปฉีดยาเข็มละ 7,000 10 เข็มหายแน่นอนถามว่าคนจะตายอยู่แล้วมันต้องตะเกียกตะกายมันกู้ก็เอา ทุกอย่างเอาหมดค่ะบอกหลานว่ามึงเอากูกลับบ้านเดี๋ยวนี้ ก็หมอนั้นหมอใหญ่ในสระแก้วเขาไม่พูดว่าชื่ออะไรเสร็จแล้วฉันก็ไปหลานก็เอามาส่งฉีดค่ะ ฉีดไป
ฉีดยาเข็มละ 7,000
7,000 ค่ะ 7,000 ทั้งกู้ทั้งยืมทั้งดอกเอาแม่งหมดแล้วขอให้ตัวเองหายค่ะขอให้ตัวเองหายพอ10 เข็ม ก็ได้ค่ะ จากที่นอนคานจนหัวเข่าเป็นหนองเนี่ยที่คานตามบ้านเนี่ยมันก็ง่วงแง่งง่วงแง่งก็ข้างฝาได้ค่ะ
พอขยับได้
ค่ะ ก็ข้างฝาได้
ก็คิดว่ามันก็ดีขึ้นมานะ
แล้วก็ ค่ะก็ดีขึ้น
ก็เลย ต่ออีก
โอ้ต้องเอาอีกสิ แล้วเราจะไปนอนอยู่เราใครจะหาให้เรากินว่าเราเป็นผู้นำเป็นเสาหลักของครอบครัวกับลูกสาวสองคนค่ะเขาบอกเอาอีกเอาอีกเอาอีกกู้ยืมตรงไหนเอาหมดแล้วค่ะดินแม่ถนนที่ดินไปใส่ เอาอีกค่ะ
อีก 10 เข็ม
อีก 10 เข็ม
ผลปรากฏว่า
หม อถามจริงมันอีกนานเนี่ยใจเย็นๆป้าเดี๋ยวก็หายแม่งเอ้ยกูไปสองยี่แล้ว กูจะขายไร่ขายนาตรงไหนอะไรประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วก็หมดค่ะ หมดทุกสิ่งทุกอย่างหมดไม่เหลืออะไรเลยค่ะแต่ผลลัพธ์เดินได้ประมาณ ก็แง่งงแง่กันแต่แข็งแรงเหมือนกันค่ะแต่ตอนก่อนเราจะมือมันจะหงิกค่ะแล้วก็เดินเราจะลากขาแบบนี้ค่ะ
ในเวลานั้นคุณแม่ อยู่ยังไงอยู่ดูแลตัวเองยังไง แล้วใครมาช่วยแม่บ้าง
คนเดียวค่ะ
อยู่คนเดียวด้วย
ค่ะเพราะลูกสาวต้องไปทำงานเช้ามาเขาตักข้าวมาให้กินเขาก็บอกนี่นะแม่ข้าว นี่นะกับข้าวแม่หนูจะมาทำงานถ้าไม่ไปทำงานเดี๋ยวเขาก็ไล่หนูออกแล้วทำไงฉันก็ต้อง แต่คิดว่ามันคนป่วยอย่างนั้นจะกินไหมล่ะมันจะลงไหมล่ะเปิดแห้งแล้วแห้งอีกแล้วเวลาเราจะเข้าห้องน้ำทีเนี่ยจนหัวเข่าเราเป็นหนองแล้วเราคิดว่าโอ้ ไม่หายหรอกเนี่ยแล้วหายาหม้อค่ะยาหม้อตรงไหนยาใต้ที่ไหนเอาหมดค่ะแล้วเขาบอกว่า 5,000 เอามาเลยหมอแสงหมอสามไหนมาเลย มาโลดอยากหายอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเขาบอกไปฝังเข็มฉันไม่รู้ว่าการฝังเข็มคืออะไรไปถึงก็เข็มเต็มเลยค่ะเข็มเต็มแล้วเขาปล่อยไฟฉันจะบอกหยุดหมอฉันจะตายแล้ว
ช็อต
มันไม่ตายอะไรหรอกมันตายไฟช็อตนี่แหละ แล้วก็ฝังก็จะเต็มอะไรประมาณนี้ค่ะฝังก็มีแหละ
ผล ดีขึ้นไหมทีนี้
ไม่ดีแต่ก็เดินได้ค่ะรู้สึกว่าจากที่เราเหมือนเด็ก3
ไม่ดีขึ้น
ขวบหมดเวลา7แล้วเนาะทีนี้เหมือนเด็ก3 ขวบพอเดินได้ค่ะเดินประมาณ50 เมตรได้ แล้วก็งงแงงงงงแต่ว่าลมพัดก็ล้มนั่นแหละ ในชีวิตฉันก็เลยว่าคงไม่มีหรอกค่ะที่มันจะหาย
แม่เป็นแบบนั้นทรมานแบบนั้นอยู่กี่ปี
เงินทองก็หมดแล้ว 6 ปีค่ะประมาณเดือนหนึ่ง6 ปีค่ะ
อีก โบจัด
เดือนหนึ่ง6 ปีค่ะ ก็
เป็นยังไงตอนที่แม่เป็น
มันก็
หลังจากที่รักษาหมดนาหมดนี่เป็นหนี้เป็นสินเต็มไปหมดแล้วความรู้สึกของแม่ ความรู้สึกของแม่ณตอนนั้นหลังจากที่รักษาหมดแล้วเงินก็หมดแล้วบอกว่าอยู่ใกล้วัดด้วยธรณีกันแสงขึ้นก็มองเฮ้ยเมื่อไหร่จะเป็นกูใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อารมณ์ตรงนั้นของแม่
อยากตายอย่างเดียวค่ะเพราะว่าถ้าเกิดตายเราจะไปเกิดใหม่เราไม่ต้องทุกข์ทรมานแบบนี้ถ้าเราอยู่ไปใครจะเอาเงินมารักษาเรา
แสดงว่าแม่มองหาที่พึ่งสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะอยาก
อะไรที่พึ่งสุดท้ายของแม่
ตายซะดีกว่ามันจะได้จบไป
ไปทำอะไรแม่ไปทำอะไร
วันนั้นโอ้ยอยากพูดเลยวันนั้นเพราะว่าปกติบ้านอยู่ใกล้วัดเนาะเวลาเขาเผามันกินมันก็มามันใกล้วัดค่ะ มันเผามาแล้วก็เราบอกว่าทำไมไม่เป็นกูเนาะทำไมไม่เป็นกูกูไม่อยากอยู่แล้วชีวิตนี้มันไม่มีอะไรเหลือแล้วแต่วันนั้น <coughs> บอกลูกสาวอะไปทำงานลูกสาวก็ตักข้าวมากับไข่ดาววางไว้มองแล้วกูจะกินมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเท่านั้นฉันก็เลยเดินเข้าห้องน้ำ เพราะว่าเห็นเขาคุยกันว่าน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยสุดยอดเลยกินแล้วตายเลย อะไรมานี้ฉันบอกเอาละกูได้ตายแน่นอนละมึงทีนี้มาท่าน ลูกไปแล้วอะแต่ความเป็นห่วงลูกเป็นห่วงลูกคนเดียวเข้าไปห้องน้ำ หาสักขวดก็ไม่มี
ลูกเขารู้ไง
หมดหวังในชีวิต ลูกสาวเก็บหมด ไปแค่หาแต่ไหนก็ไม่มีค่ะ
ก็เลยคิดเปลี่ยนวิธีใหม่ทีนี้
กลับมานั่งใหม่พอเอิญมันมีพลังตรงอยากตายอ่ะเขาเผาศพพอดีค่ะโอ้ น่าจะเป็นกูนั่นแหละก็นั่งคิดว่าไม่ได้กูยอมมันไม่ได้เป้าหมายความฝันกูต้องตาย พี่ก็ไปอีกค่ะ คานไปอีกตรงห้องจะเงียบเด็กข้างฝามาถึงฝาในครัวเสร็จมองค่ะมองหาอาวุธอันที่จะช่วยให้เราตายหามีดสักเล่มเถอะวะมีดนี่แหละดีที่สุด ประมาณนี้แต่บอกตรงว่าบุญของฉันคงสร้างไปมากถ้าฉันคิดถึงเชือกมันฉันตายแล้วค่ะผูกคอแล้วไปหามีดหานี่ก็ไม่เจอไอ้ลูกสาวก็ได้ใจเลยเก็บไว้ในห้องนอนหมด
เก็บอีกแล้วเนี่ยล็อกด้วย
แล้วล็อกไว้เลยฉันก็หาไปดูห้องนอนก็ไม่ได้เนี่ยฉันก็เลยกลับว่าอ่ะ เมื่อมึงไม่ตายมึงก็สู้ไปกันแล้วกันมึงไม่ตายมึงก็อยู่ไปแล้วกันแต่ยาไม่ต้องคุยกับฉันหรอกฉันไม่เอาหรอกเพราะหมดไป2 7มันยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
อ่ะทีนี้
เป็นหนี้เป็นสินค่ะ
คุณแม่หลังจากที่สุดๆแล้วคิดจะฆ่าตัวตายแล้ว แล้ววันนี้มาเจอสินค้าแล้วมองได้ยังไงคุณแม่
อ๋อพี่ว่าวิกฤตก็ยังมีโอกาสเนาะเจอวิกฤตขนาดนั้นโอกาสก็มามีน้องค่ะมีน้องเขามาบอกว่านี่พี่ไลออนไปมากกว่าเขาอีก แต่ที่ตะแคงข้างฟังอยู่แล้วไม่ใส่ใจแล้วแต่กูมองว่าจะมีจุดไหนที่จะต้องตายได้แล้วเขาก็แนะนำค่ะแนะนำว่าอย่างพี่นี่เป็นแล้วเนี่ย กิน5 เม็ด5 เม็ด 5 เม็ด
กินอะไรมั่งเข้ามาแนะนำอะไรมั่ง
งาดำเม็ดผักไข่ตัวเองค่ะ3 ตัวค่ะ เขาบอกกิน5 เม็ด5แล้ว ดีท็อกเนี่ยกินตอนนอนนะทีละซองละซองพี่เป็นคนที่เชื่อมั่นหมอมากเลยกิน2 ซองค่ะ มั่นหมอมากเลยค่ะแล้วก็เขาบอกให้กิน5 เม็ด5 เม็ด พี่ต้องกิน5 เม็ดที่จะหายมึงโกหกผิดกับกูแล้วกูอยากตาย10 เม็ด10 เม็ดนะคะ
คือเขามานำเสนอแล้วกูก็กินกล่าวว่าแม่งตายแน่ๆก็เลยกินหนักๆไปเลย
ค่ะ ค่ะจะ
ผลปรากฏว่า
พอกินไปชุดหนึ่ง6,000ค่ะ6,000นี่แหละ แต่เขามีกาแฟนะคะสองกล่อง แต่ก็กินแบบไม่เชื่อน่ะมึงเอออันนี้10 เม็ดอันนี้10 เม็ด10 เม็ดกาแฟใส่เข้าไปอีก2 ซองก็เลยมึงที่ตายสมใจอยากแต่เปล่าเลยค่ะ3 วัน
กินไป3 วันเกิดอะไรขึ้น
3 วันก่อน แขนก็ยกขึ้นจากที่แขนมันงอๆอย่างนี้มันเหยียดได้ไหม จากที่เราเดินขาลากมันยกเลยไหมเออหรือจะเชื่อมันดีวะ หรือจะเชื่อคนมาบอกดีวะในประมาณนี้ค่ะฉันก็เลยว่าพอ7 วันผ่านไป10 เม็ด10 เม็ดน้องยังกินไม่ได้เท่าไหร่ยังแค่10 เม็ด10 เม็ด ก็เลยสั่งมันเอามาอีกมาดูมาดูมาดู มันสนใจมันจะไม่ตายสมไปปรารถนาแล้วเอาไปอีก
แล้ว แม่ก็กินต่อกินต่อกินต่อแม่กินไปทั้งหมดกี่ชุดแล้วอาการแม่เริ่มกินไปกี่ชุดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอาการแม่เปลี่ยน
อยาก กินต่อเลย โอ้หลายค่ะประมาณเดือนกว่าประมาณเดือนกว่าเนี่ยรู้สึกว่าอยากเดินไปโน่นอยากเดินไปนี่ข้าวก็กินได้ปกติฉันเป็นแบบนั้นฉันนอนไม่หลับค่ะ แต่พอมากินงาดำเม็ดผักกันตัวเองนอนหลับ หลับสนิทแล้วอย่างกาแฟเนี่ย กินไปเพื่ออะไรวะกินแล้วก็หลับสนิทเลย กินแล้วก็หลับสนิท แต่ตื่นขึ้นมาสดใส ผิดปกติเอ๊ะเป็นอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้กินมากี่ปีกี่เดือนแล้วเนี่ย
อ๋อตอนนี้ก็ จะไม่ได้กินตลอดค่ะแต่ว่าที่กินเต็มที่เต็มสูบเลย5 เดือน6 เดือนค่ะ
ตอนนี้อาการกิน มาถึงประมาณ6 เดือนเนี่ย อาการของแม่ทั้งหมดตั้งแต่ เดินกระยองกระแยงณปัจจุบันนี้กี่เปอร์เซ็นต์
95% เลย 99% ค่ะ
โอ้ สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เพราะตอนนี้พี่แม่ขับรถได้ไปไหนได้ไม่ใช่ว่าแต่ก่อนเราจะลองก้าวเอ๊ะทำไมมันแข็งแรงนี้ว่าลองขึ้นรถสิ
73จากขับรถไม่ได้
73ค่ะ
ตีขับรถบอกแล้วขับรถเร็วด้วยผมเรากลัว โคตรเร็วอ่ะคราวนี้ครับแม่ แม่อยากขอบคุณคนที่เอาสินค้าแล้วมอไปให้แม่ไหม และก็ให้แม่ ฝากถึงคนที่เป็นอาการเดียวกับแม่หน่อยให้มั่นใจในผลิตภัณฑ์ในบริษัทแล้วมออ่ะแม่ฝากดูกล้องนะแม่นะ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณผู้ที่เปิดโอกาสให้กับดิฉันได้รู้จักไลออนมอลล์แล้วได้ให้ชีวิตใหม่ของดิฉันที่เกิดมาไม่มีชีวิตที่จะเหลือแล้วกลับมาเป็นคนแล้วก็สวยได้ขนาดนี้ แล้วก็ขอขอบคุณค่ะโค้ชพยาบาลที่จะเปิดโอกาสให้กับดิฉันค่ะ วันนี้อยากบอกว่าถ้าเรามีสุขภาพดี เดินได้ไปไหนมาไหนได้เราอย่าใช้ชีวิตแบบประมาท บางคนจะไปสปอนเซอร์มีแค่พัน มีเยอะนะคะมีเป็นหมื่นแต่ว่าถ้ากิน คอดีหรือไฮเอสไม่เอาเลยค่ะแล้วผลสุดท้ายค่ะ3 เดือนหันหลังผ่านไปตายแล้ว เพราะฉะนั้นที่อยากบอกทุกคนว่าเราก็อายุขนาดนี้แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่ตายนะเราก็ตายแหละแต่ขอสวยตายได้ไหม
ขอบคุณค่ะ ปรบมือดังๆให้กับคุณแม่สำราญภูทองไม้ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยนี่